มาครับเพื่อนเพื่อนพี่ๆน้องๆวันนี้ผมก็ได้มา ตามผึ้งอีกหนึ่งวัน หลังจากเมื่อวานตอนบ่ายฝนตก พักใหญ่นะครับ แต่ก็ไม่มีปัญหาสำหรับ การหาผึ้งเพราะว่าไม่ใช่ฝนกุมนะครับเป็นฝนตก เป็นฝนฟ้าคะนอง ไม่มีปัญหาสำหรับการตีผึ้งหลวง การตีผึ้งการหาผึ้งจะ มีผลกระทบก็ต่อเมื่อฝนตก กุมเป็น อาทิตย์สองอาทิตย์นะครับ จะทำให้ผึ้งน้ำหวานไม่ดี เอาละครับ ผมขอ อธิบายว่า รังนี้ ก็ต้องไปลุ้นกันว่า น้ำหวานจะดีไหม เมื่อเช้ามีน้องคนหนึ่งบอกให้ผมไปตีนะครับ ที่สิบสองหุ่น แต่สรุปแล้วว่า อ่อนนะครับ น้องบอกว่าหลังใหญ่มากผมก็ได้ไปดูมาแล้ว คงจะต้องเอาไว้ก่อนเลยผมไหนๆออกมาแล้ว ก็ ออกหาเรื่อยมาเลยครับ เปิดมาเจอกับหลังนี้เข้า สวยครับผมก็เลย ขึ้นตี เอาละครับผมขอจุดนะครับ นี่นะครับเพื่อนๆ ผึ้งครับ ผม ลมเรียบร้อย ปิดตาสวยนะครับ ก็ ความสวยงามก็ถือว่าระดับใช้ได้นะครับ วันเราก็เบา โอ้โห